เอ่อทุกคนมาเจอ ผมอีกแล้ววันนี้ วันศุกร์ เรามาเจอสัตว์ป่า ผมว่าน่าจะเป็นไฮยีน่า น่าจะมีเสียงรถนะครับ เราเจอเราเจอไฮยีน่านะครับทุกคนดูนะครับ นี่นะครับไฮยีน่า นี่ครับ เรามาเจอไฮยีน่า นี่เป็นไฮยีน่าตัวเมีย นี่คือไฮยีน่าทุกคนดูหน้ามันสิเฮ้ยมันจะกัดมันผม ดูไฮยีน่าตัวนี้ เรามาเจออยู่ในป่านะมันวิ่งมาหาเราดูเขี้ยวมันสิ ดูตัวมัน เป็นไฮยีน่าตัวเมียแล้วมันก็อ้วนมาก ทุกคนดู นี่คือไฮยีน่าหายากเป็นไฮยีน่าสีไฮยีน่าสีขาว ขาวดำน้ำตาล ไฮยีน่าป่านะทุกคนนะ ไฮยีน่าตัวนี้ชื่อว่า เอ่อ ไฮยีน่าตัวนี้ชื่อว่าชื่อชื่อชื่อว่า จำไม่ได้ นี่ก็ไฮยีน่าป่า นี่ก็เรามาเราก็ แล้วเราก็มาเจอแมวเป้าที่มันไปกัดอ่าเสือ ที่มันไปกัดเสือดำในวันนั้นน่าจะเป็นแมวเป้าตัวนี้ คนดู ตามมันสิ ตามมันเหิมมาก มันน่ากลัวสิ้นดี คนดูตามัน น่ากลัวมาก น่าดูหน้ามันใกล้นี่เป็นไฮยีน่าตัวเมียเอ้ยไม่ใช่ มันคือแมวเป้าตัวเมียที่มันกัดเสือดำในวันนั้น คนดูหน้ามันสิเฮ้ยเล็บเล็บเท้ามันจะข่วนเรา คนดูแมวเป้าดูตาแมวเป้า นี่คือตาของแมวเป้า น่ากลัวมาก คนดูตามันสิ ดูตามันให้ดีสิ โคตรตลกเลย นี่ครับ ดูตามัน จะข่วนเราไหมเนี่ยลองจับมันดูนี่คือไฮยีน่า ดูเล็บตีนสิ วันนี้แบกิวก็พามาดูสัตว์ แค่เพียงเท่านี้นะ มันเป็นสัตว์ป่าหายาก ก็เพิ่งได้มาเจอไฮยีน่านะ ก็วันนี้แบกิวก็พอแค่นี้แหละครับ